ชอบใบนี้ สวยมากทุกคนใบนี้สวยมากโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดใบนี้ราคาคลิปนี้นะคะเป็นการลงทุนที่เยอะมากเพราะว่าหมดไปก็ประมาณ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับ Porpla Story อีกแล้วค่ะเย่เย่เย่วันนี้นะคะก็เป็นวันแห่งการรอคอย รอคอยนะคะนั่นก็คือคลิป แกะพัสดุนี่เองใช่ เย่เย่เย่ทั้งหมดนี้นะคะก็มีทั้งหมดสี่กล่องซึ่งอ่าตอนสั่งเนี่ยสั่งมารัวๆมากก่อนปีใหม่แล้วมันก็เพิ่งมาได้ตอนหลังปีใหม่นี่เองนะคะวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำคลิปแกะพัสดุกันเย้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอเคก่อนจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันมาเยอะเลยพร้อมแล้วก็ไปค่ะไปแกะพัสดุกัน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องที่อยู่ข้างบนนี้กันก่อนนะคะเป็นกล่องแรกเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร เกือบล้ม เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้มันสั่งก่อนปีใหม่ไปแล้วอะก็เลยแบบจำไม่ได้เลยว่าเป็นอะไรกันบ้างแล้วซึ่งเยอะมากจริงๆจริงๆเนี่ยเหลืออีกสองกล่องนะแต่ว่าเหมือนมันจะแบบอีกสองอาทิตย์เลยอะแล้วแบบของมันมาสี่กล่องแล้วอะอดใจไม่ไหวอยากเปิด โอเคเราจะมาเปิดกันกล่องแรกเลย ทิ้งทิ้งทิ้ง อะไรอะ อะไรอะเป็นกล่อง เป็นกล่องนะทุกคน ดูว่าข้างบนมีอะไร แฮม โอ้โหเป็นฟอร์แบบเชื่อว่าทุกคนต้องชอบเล่น ตึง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  อ่ะแฮม อ่าอ่านว่า keep and โอ้ยกับหัว challenge and keep หรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะตกภาษาอังกฤษค่ะมาเปิดดูกันค่ะว่าข้างในคืออะไร ยังมีกล่องอีก เฮ้ยคืออะไรเนี่ยอ๋อ นึกออกแล้วเป็นกระเป๋าสตางค์นี่เองนะคะทุกคนเรามาแกะกันแกะแบบทะนุถนอมนิดนึง อ๋อใช่สั่งไปจนลืมไปหมดเลย เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะอันนี้เป็นกระเป๋าผ้า เอาไว้ใส่ อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ว้าวสีสวยมากโอ้ยสีเข้ากับเสื้อวันนี้เลยเดี๋ยวไปดูข้างในว้าว โอเค ใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นี่เองค่ะทุกคนกล่องแรกผ่านไปแล้วค่ะสั่งอะไรมาจนแบบเลื่อนลืมไปหมดแล้วเก็บก่อนเก็บไม่ดีด้วยนะตอนแกะนี่แกะแบบทะนุถนอมมาก เก็บก่อน มาต่อไปกล่องที่สองค่ะ แค่มันเป็นร้านเดียวกันมันก็เลยแบบกล่องก็เลยเหมือนกันแล้วก็มาพร้อมกันนะจ๊ะแกะกันเลยกล่องที่สอง แกะแบบดีๆนิดนึงตอนเก็บจะได้มีอะไรให้เก็บ ว้าวอันที่สองเป็น ลิน เป็นของลินนะคะ L Y N เดี๋ยวพยายามแกะแบบทะนุถนอมที่สุดในโลก ในโลกสองพัน เป็นสีชมพูอีกแล้ว ใช่ค่ะทุกคนพี่ปอปลาชอบสีชมพู เฮ้ยใบนี้สวยมาก โอ้ my god อ่ะยังมีติดพลาสติกอยู่ เฮ้ยฉันชอบใบนี้ สวยมากทุกคนใบนี้สวยมากโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดใบนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคน เฮ้ย ใบนี้เก๋มาก เฮ้ยฉันชอบใบนี้เพราะฉันซื้อมาแล้วก็ใช่สิ ใช่ฉันชอบใบนี้ คือไม่นึกว่าสีจริงนางจะสวยขนาดนี้ดีงาม ใบนี้ผ่าน ใบเมื่อกี้ก็ผ่าน ใบเมื่อกี้สีชมพูเข้มๆนิดนึง ใบนี้ก็จะแบบเก๋ๆชื่อเดียวชื่อเดียว โอเคทุกคนผ่านไปแล้วก็ใบที่สองสวยมาก สวยมากพระรามแปดเลยค่ะทุกคน ใบนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ใบนั้นเมื่อกี้มันไม่มีราคาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เลย ต่อไปเป็นการแห่งที่ทุกคนรอคอยและพี่ฟ้าก็รอคอยค่ะ คือการแกะเกาะแกะกล่องไม่ต้องรีบพูดเป็นไงแย่งนั่นก็คือการแกะกล่องใหญ่นี่เองนะคะ ซึ่งเป็นของริน มีอยู่สองกล่องใหญ่เลย แต่จริงๆอะรินมันจะมีสองกล่องนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาทำอีก อี พี นึงดีกว่า เพราะว่านางมานานมาก มาเริ่มที่กล่องแรกกันเลย เอางี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้ก่อนกันเลยโอเคเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย ของลิน เสียงอะไรแกะยากมาก รอแป๊บนึงนะทุกคน ยังไม่ออก อ่ะออกสักที โอ้ยแน่นมาก โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กล้องเนี่ยโอ้ยกล้องเนี่ยโอ้ยเสียวหน้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ แทมแทมแทม ว้าวนี่ก็กระเป๋าแต่ว่าเมื่อกี้เป็นสีชมพูใบนี้เป็นสีม่วง แต่เรามาแกะดูข้างในกันก่อนอ่ะฉีกเลยแล้วกัน โอ้ my god ใบใหญ่เวอร์ขอโทษค่ะชนกล้องใบใหญ่มากโหใบนี้นี่คงแบบต้องยืนแทม โอ้โห เดี๋ยวนะคือใบนี้มันใหญ่มากเลยอะสีออกแบบม่วงๆนะคะ เออแต่คือใบนี้ใหญ่จริงๆคือเห็นในรูปมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แต่ก็โอเคโอเคใช่ไหมทุกคนดู ใช่ไหมโอเคแหละซื้อมาแล้วไม่โอเคได้ไงใบนี้นะคะก็อยู่กันที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ใบนี้จะใหญ่หน่อยก็ว่าทำไมแบบกล่องมาใหญ่มาก ต่อไปว้าวเป็นกล่องแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันที่กล่องแรกก่อนเป็นรองเท้านะคะถ้าเป็นกล่องแบบนี้ อ่ะล่าสุดแกะไม่ได้อีกแล้ว อุ้ย โอ้ยโอ้ยทำลายข้าวของว้าวใบนี้เป็นมีถุงผ้าให้ด้วย เอ้ย ทำไมการแกะมันแบบยาก รองเท้าลิน อุ้ยขอโทษค่ะ รองเท้าลินเอามาเทียบกับหน้าไม่ได้ รองเท้าลินนะคะ น้องหมาฉันเห่าอะไรแป๊บนึง
A few moments later.
โอเคกลับมาที่เดิม เป็นรองเท้าของลินนะคะ ที่ดี ก็โอเคนางสวยนะ คือพี่ปอปลาไซส์สามสิบห้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน คู่นี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรองเท้าแตะนิดนึง มีส้นสูงนิดหน่อยนะคะ สีชมพูออกไข่ๆเนื้อๆก็โอเคนะดูดี สวย ชิงโปรดมองข้ามเท้าดิฉันอีกแล้ว โอเค สวยอยู่นะจ๊ะ อ่า ทุกคนก็ประมาณนี้ สีออกแบบไข่ไข่นิดนึง มีส้นนิดนึง คู่นี้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ เคยล่าสุดนี้ลืมไปแล้วว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วล่าสุดน้องหมาเห่าอะไรไม่รู้คู่นี้ก่อน ท่าดำ ทำไมมันแก่ยาก ว้าว คู่นี้เป็นส้นสูงนะคะ สีเหมือนเมื่อกี้เลยแต่สีนี้จะเป็นออกแบบชมพูนิดนึง ว้าว คู่นี้แบบมีส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวขอลองใส่แป๊บนึง นี่ฉันชอบตรงนี้ ทุกคนดูข้างหลัง มันจะเป็นโลโก้ของนางนะคะ เดี๋ยวขอลองใส่แป๊บหนึ่ง ทุกคนคู่นี้ก็จะเป็นแบบ โอ้สูงมาก พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เท้าดิฉันหลวมมากเลย โอ้ย แต่แบบอันนี้ก็จะส้นสูงนิดนึงนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ สูงมาก แต่สีนางสวยมากนะคะ นี่ส้นสูงแบบนี้ โอเค คู่นี้ก็สีชมพูอ่อนค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราลองรองเท้าไปทั้งหมดสองคู่แล้วนะคะ ซึ่งคู่นี้ก็ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ อ่ะราคาไม่เจอทุกคน อยู่ที่ประมาณหลักพัน อ๋อนี่ไงนี่ไงนางมีสรุปให้ พันแปดร้อยเจ็ดบาท สุดยอดมาก ปิดกล่องนี้ก่อนอันดับแรก ปิดยากด้วย ถ้าปิด ทุกคนไม่คิดว่าการแกะกล่องมันจะเหนื่อยขนาดนี้ ต่อไปเป็นกล่องที่สองกล่องใหญ่ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เพราะว่ามันแกะยากจริงๆนะ กล้ามขึ้นเลย ได้ได้แดง โอ้ กล่องนี้เป็นอะไรเนี่ย อ่ะ กล่องก็สูงเหลือเกิน เหมือนจะเป็นรองเท้าอีกแน่ๆเลย มาแกะดู นี่ฉันซื้อรองเท้าอะไรเยอะขนาดนี้ตั้ม นี่ถุงผ้า วันนี้สวยมาก รองเท้าผ้าใบอ่ะทุกคน นี่ ลิน สวยนะ สวยแหละ ไม่ใช่สวยได้ไง ลองแป๊บนึง ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดภาพกันที่ลองคู่นี้เลย ใบนะคะ มีคำว่าลินอยู่ตรงนี้ โอเค สวยมาก สวยดูงาม ดูดีพระรามแปด เอาล่ะทุกคน เมื่อกี้เราก็ไปลองผ้าใบสีขาวละ ต่อไปเรามาลอง ตัวนี้ รองเท้ามาสี่คู่เลยเหรอ อันนี้เป็นแบบสีขาวคู่ใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบส้นสูงลายสวยนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพที่ที่ลองให้ดูค่ะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ดูส้นมีความแบบส้นลายลาย กรึบกรึบสูงทีเดียวค่ะ โปรดมองข้ามเท้าดิฉันไปนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลองรองเท้าไปทั้งหมดสี่คู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ทำไมแลดูเหนื่อย ข้างในนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋าอีกสองใบนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า อ๋อ เป็นแบบ น่ารักไหม เป็นกระเป๋าห้อยข้อมือนี่เอง น่ารักกุบกิบมีหน้าลินอยู่ข้างหน้าด้วย นี่เป็นใบเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกใบนึง เป็นใบเล็ก เอ้ย นี่มีถุงผ้าให้ด้วย เฮ้ย น่ารัก น่ารักมาก อ๋อ อันนี้คือมันจะเป็นโซ่ แล้วมันจะห้อยนี้ ฉันชอบสีนั้น น่ารักมาก น่ารักแหละ ซื้อมาเยอะขนาดนี้ โอเคทุกคน นี่ฉันซื้ออะไรมาเยอะขนาดนี้ เอาละค่ะทุกคน การแกะพัสดุครั้งนี้ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็มีทั้งหมดกล่องเล็กสองกล่องใหญ่สอง รองเท้าสี่กระเป๋าสี่ค่ะทุกคน เอาซะแบบเหนื่อยเลยอะคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการแกะพัสดุของตัวเองที่ซื้อมาก่อนปีใหม่นะคะ แล้วมันก็เพิ่งส่งมาหลังปีใหม่ ซึ่งก็มาแกะพร้อมกับทุกคนให้น้องๆได้ดูเลยว่า วันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาล่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันไว้เยอะๆเลย คำถามของคลิปนี้ง่ายมากเลยค่ะ ว่าพี่ปอปาชอบกระเป๋าสีอะไร ถ้าทุกคนดูคลิปนี้จะรู้ สีเสื้อก็บ่งบอกมาก ถ้าทุกคนรู้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าพี่ปอปาชอบสีอะไร ดูจากการซื้อกระเป๋าก็น่าจะรู้แล้ว คลิปนี้นะคะ เป็นการลงทุนที่เยอะมาก เพราะว่าหมดไปก็ประมาณ ครึ่งหมื่นกันเลย อย่าไปบอกแม่ เดี๋ยวแม่ด่า เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าอีกสองกล่องของลินจะเป็นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย